เอิมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมมาค่ะนะคะ ในคลิปนี้มาทำอะไรครับวันนี้นะคะเราจะมา เล่นเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับวันนี้ วันนี้เราจะไปเสี่ยงดวงกันนะครับ มาทดสอบ Data Pack ผมทดสอบ Data Pack เพิ่มนะครับ นิดนึงแล้วก็จัดการขึ้นไปนิดนึงก่อน ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเอ้ยขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเอ้ยแบบนี้แหละ แล้วก็จัดการวาง obsidian ได้เลยนะครับจริงๆก็วาง obsidian ได้เลยใช่ไหม โอ้ยแกยาวเลย อ้าวก็ครับมาแล้วนี่นะ เอิมผมจะต้องไปเอา pickaxe ที่ผมเพิ่งซ่อมมาดีกว่าครับ คือผมไม่ได้เปิดคลิปพร้อม pickaxe นั้นด้วยสิ นี่ไง pickaxe นี้นะครับผมทำหายผมก็เลยไปเก็บเพชรมา มาจากเมืองผมก็เลยไปขุดเหมืองแล้วก็ทำ pickaxe เพชรมาเพิ่มนะครับ ใช่ครับน่าจะทำตกลาวามั้งนะครับ มาครับแล้วก็ขุดเพิ่มนะครับโอเค มาแล้วก็หลังจากนั้นเราก็วางโต๊ะ enchant นะครับแล้วก็จัดการ วางไว้แบบ นี้แล้วก็แบบ โอ้ยเคลียร์ยาวเลย หวังว่ารอบที่สองจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับมา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมากระโดด หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม แล้วก็มา enchant ได้เลยครับ ห่างกัน บ้าไปแล้ว งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเอิมเอาพิก เอาขวานเหล็กมาซ่อมดีกว่าครับ มาครับ ขวานเหล็กอยู่ไหนครับ ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือผม เหนื่อยขวานหินเอาขวานหินมาก่อนดีกว่า เมื่อกี้พูดขวานเหล็ก ลืมไปเลยว่าเรายังไม่ทำขวานเหล็กที แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จัดการมาทำแบบนี้นะครับวางแบบนี้เอาไว้ แล้วก็จัดการมันจัดการตรงนี้อีกนิดนึงและ ก็ ตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ ทำการเอิม เช็คกันก่อนมา ตุ้ง มาแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ จัดการนะครับ ถามว่าทำไมผมมีหนังสือเยอะขนาดนั้นครับ ส่วนหนึ่งผมก็มาเลี้ยงวัวนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็ ทำการ แลกของ และอีกส่วนหนึ่งก็คือมาขโมยชาวบ้านนั่นแหละ หากินกับชาวบ้าน ประมาณนั้นนะครับ มาแปะแปะแปะ แล้วก็ มา เอนชานได้เลยครับ แต่ตอนนี้เราขาดลาพิสลาซูลี่ เราสามารถเรามาเอนชานดีกว่าครับ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ได้ซิลทัสนี่นา ก็ไม่ใช่ เรื่องที่แย่นะครับ เรา เราอะไปเก็บเพชร เราอะเราไปเก็บเพชรตะสะสมไว้ก่อนเลยครับ ตอนนี้ ตอนนี้เพชรผมหมดแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เพชรของผมหมดแล้วนะครับ เราจะต้อง เดี๋ยวน้ำขอลงไปข้างล่างดีกว่า จริงๆผมเอาเพชรจากส่วนอีกส่วนหนึ่งนะ เพราะว่า ส่วนนั้นเพชร เพราะว่าผมเอาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วน sugar cane ตรงนี้เราก็ได้เวลา ขยายพันธุ์กันแล้วนะครับ ขยายพันธุ์ sugar cane กัน มาครับ แล้วก็ เก็บตรงนี้ไอ้อย่าไปเก็บตรงนี้เพื่อ มาครับ แล้วก็ตรงนี้เรา ก็การวางแล้วก็วาง วางแล้วก็วางแล้วก็วางตรงตรงน้ำ วาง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  วาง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 แบบนี้วางไปเรื่อยๆครับมา มาไปเก็บเพชรไว้รอไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ จำได้ว่าเรามีเพชรอยู่สองที่ครับ มาลงไปข้างล่างกันดีกว่า มา ลงไปข้างล่างตรงบริเวณตรงนี้ ต้องลงไปอีกครับ อย่าแปลกใจนะว่าทำไมน้ำถึงวางแบบนี้เนี่ย ก็มันเป็นเพราะว่ามันเป็นสไตล์ของผม ไม่ใช่แล้ว เมื่อกี้สลับฝั่งผิดครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ และและเหมือนจำได้เพราะว่าผมขุดเพลินมากจนไม่ได้แปะท็อตเลยครับ ลืมไปได้ยังไงวะเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามข้างบนตรงนั้นมีเพชรอยู่อะ นี่ไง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 เพชรตรงนี้โอเค เก็บมาก่อนได้เลยครับ มาตรงนี้เก็บเพชรก่อนได้เลยครับมา เราได้มาหกก้อน เราเอามาใส่ฟอร์จูนได้ เอามาลบสอง แล้วหลังจากนั้นเราก็จัดการเดินทางไป ไปครับตอนนี้เราเลเวลยี่สิบแปดนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ เราจะต้องไปสังหารวัวเป็นจำนวนมากใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เราเลเวลยี่สิบแปดเราต้องหาทางกลับเลเวลให้กลายเป็นไอ้เจ้า เลเวลสามสิบนะครับเพราะว่าการ enchant ด้วยเลเวลสามสิบมันจะคุ้มกว่าตั้ง สองร้อยเท่านะครับมา แล้วตรงนี้มีเพชรด้วยครับมาเก็บเก็บ เก็บมันมา มันรวมอ้าวลืมไปมันรวมกันไม่ได้ ได้มาหกเม็ดนะครับพร้อมๆกันนะครับ และค้างคาวก็เริ่มเกิดแล้วครับนั่นแสดงว่าอีกไม่นานมานี้เนี่ย monster คงเกิดแน่นอนนะครับ แต่ผมขออนุญาตกระโดดขึ้นไปก่อนนะครับมา เดี๋ยวซีรีส์กลับมาเดี๋ยวซีรีส์กลับมานะครับแต่ว่าอันนี้จะ ยังขอเล่นยาวต่อนะครับยาวต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับขึ้นมาได้เลยทำไมโอเคบ่อยจังเลยเราลองทำ คลิปแบบไม่มีโอเคดูสิครับ มันจะเป็นอะไรที่ท้าทายผมมากๆครับแต่ว่า มันก็ไม่ได้ท้าทายขนาดนั้นดังนั้นเราเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน และผลผลิตก็ค่อยๆเริ่มโตแล้วล่ะครับ แต่ตรงนี้เราได้นุ่มนูนใช่ไหมเราก็ต้องเอาไปขุดเพชรกันนะครับสองก้อนสองเม็ดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอามาทำเป็นอุปกรณ์กันนะไดมอนด์กันนะครับ นั่นก็คือฟอร์จูนนั่นเองนะครับมา ฟอร์จูนพระรามเก้า มาทำไอ้เจ้า เอา pickaxe เหล็กออกมาก่อนนะครับจำได้ว่าเรามี pickaxe เหล็กหรือมันพังไปแล้วอ่ะ มันน่าจะพังไปแล้วมั้ง เป็นไปได้มั้งที่จะ ที่จะพังไปแล้วอ่ะ เสียดายจริงๆมาหนึ่งสองมาเก็บเพชรแบบนี้ หนึ่งแล้วก็สองมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะทำอุปกรณ์เพชรกันนะครับ ก็คือดาบไอ้เจ้าอาวุธไดมอนด์มาทำอีแกะกันเราจะมาตีฟอร์จูนกันนะครับ ผมอยากได้ fortune แล้วมา แต่ว่ามันเลเวลแบบนี้มันไม่คุ้มอ่ะ ถ้าจะเอาให้คุ้มเราก็ต้องไปลงฟาร์มเลเวลใช่ไหม แต่ทางเดียวที่ได้เลเวลแบบรวดเร็วก็คือการไป Nether ไปไปขุดแร่ Nether Quartz นะครับ นั่นเองนะครับ แต่ปัญหาของเราก็คือเราจะทำประตูตรงไหนดี ถ้าเป็นผมผมแนะนำให้ทำบริเวณตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ง่ายดี แต่จริงๆเราก็ถอด enchant ออกได้นี่นา ทำไมผมไม่ทำตั้งแต่แรกเนี่ย เออ ก็ไม่เป็นไร หนึ่ง สอง สาม ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ เออ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม แปด สี่ ห้า หก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ขึ้นลง ขึ้นลง ซ้ายขวา A B A B ต้นน้ำ ต้นน้ำ ต้นไม้มาทำนี่ได้เลย ไฟแช็กไง เราจะไปจุดกันนะครับ เข้าไปได้เลย มา หวังเล่าว่าเราจะมาโผล่ในโลกดีๆนะครับ หรือไม่ก็ไปโผล่ใน Nether Fortress นั่นแหละ มาถึงแล้วครับ แต่ว่ามันอันตร แต่พื้นที่แถวทางนี้มันไม่น่าปลอดภัยและก็ไม่น่ามี Nether Quartz ด้วย มา ตรงนี้ได้เวลาเก็บมา ได้เวลามาเก็บ Nether Quartz กันแล้วนะครับ มาครับ แล้วก็จัดการทำ ทำการขึ้นไปได้เลยครับ มา ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็การเก็บ เก็บ เก็บ Nether Quartz ได้เลยครับ มา โอกาสได้เลเวลเนี่ย สูงมากครับ มาครับ แล้วก็จัดการ แต่มีแค่นี้ใช่ไหม แต่ว่าเราต้องหาต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ จนกว่าที่เราจะได้ไอ้เจ้าเลเวล อี เอ็กซ์ พี เพิ่มนะครับ เพราะตอนนี้ อี เอ็กซ์ พี ของเราแทบจะไม่พอแล้วนะครับ ผมไม่แนะนำให้ตกลงไปก็แล้วกันนะครับ มา เดี๋ยวเรามุ่งหน้าขึ้นไปดีกว่าครับ แต่ตรงนี้เรายังไม่ได้เก็บเลยนะ คือ Nether Quartz เนี่ย ถามว่ามันได้เลเวลดีไหม คำตอบก็คือดีมากๆครับ ดีระดับไหนครับ ดีระดับที่ว่าเราได้แบบแป๊บเดียวเนี่ย เราก็ได้มาครบแล้วนะครับ มา ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วันกี่คืนกี่ปีเท่านั้นก็ได้ มาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าขอลงไปก่อนนะครับ มา พวกเราจะต้องไปเก็บทองกันนะครับ ถามว่าเก็บที่ซีทัศน์มันคุ้มกว่าไหม มันก็คุ้มกว่าอยู่แล้วนะครับ มา แต่แทบจะไม่ตอบทอ แต่ว่ามันว่านะ เรียนรู้ว่ามันไม่คุ้ม เออ เราว่านะ เราไปเก็บถ่านดีกว่า มันน่าจะคุ้มกว่าตั้งเยอะนะครับ มา หนึ่ง สอง ไม่พร้อมอ่ะ เอาละครับ ปึ้ง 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 มาครับ เอาละครับ มา ปึ้ง กลับลงไปได้แล้วครับ เราว่านะ เราต้องขุด เราต้องหาทางรับ อี พี จากที่อื่นแล้วล่ะ เพราะ เพราะแบบนี้มันไม่คุ้มเลยครับ มา แล้วเราเราก็ต้อง เพราะว่าเราต้องหาอีก เพราะ อี พี เนี่ย ยิ่งมันดรอปแล้วมันได้ ง่ายๆอ่ะ โอ้โห ขึ้น เสร็จแล้วเราจะหา อี พี จากไหนดีครับ ถ้าบางคนเนี่ยจะไปฆ่า Ender Dragon ใช่ไหม แต่ อืม แต่ผมไม่ทำ ตอนนี้วัวก็เริ่มโตกันหมดแล้วนะครับ ตอนนั้น ได้เวลาสังหาร โอเค อืม โอเค แล้วก็ เออ เออ แบบนี้ทะลุเข้าไป มันมี ปึ้ง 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 แล้วก็ปึ้ง ปึ้ง แล้วก็การสังหารวัวให้หมด ให้หมดคอกเลยนะครับ จะได้ อี เอ็กซ์ พี ที่ เยอะ มาก โอ้ย เออ แค่นี้ก็พอ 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 แล้วก็กระโดดขึ้นไป เออเหอะ โดนพุ่งชนหนึ่งที แต่ว่า อี พี แค่นี้มันไม่ค่อยพอนะครับ เราจะต้องหาเวล เราจะต้องหาทางรับ อี พี ให้เยอะที่สุดแล้ว แต่ถ้าเป็นผม ผมจะทำอะไรครับ ผมรู้แล้วล่ะ มันมีวิธีหนึ่ง เป็นวิธีแบบง่ายๆ ก็คือการแลกของกับ เอ็น พี ซี นั่นเอง ได้ อี พี เร็วมาก เร็วมากนะครับ ได้ เอาละครับ มามามา เดี๋ยวเราต้องตามหาไม้กันก่อนนะครับ ในกล่องนี้มีไม้ไหม นี่หนึ่งชุดเลย แต่ได้เวลาแล้วนะครับ ที่เราจะต้องทำการ craft stick นะครับ มา เอาไปแลก เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาตามหา เอ็น พี ซี ที่เขาให้อนุญาตให้เราแลกได้ แต่ตอนนี้เราต้องรอตอนเช้าก่อนนะครับ จริงๆไม่ต้องรอก็ได้นะ ตอนนั้นเราไปแลกของเลยดีกว่าครับ แต่ว่าผมขอตัวไปหา อี พี ก่อนเพราะว่ามันค่อนข้างจะหายากอะ โอเค หลังจากหายไปเอิมฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เอามา enchant สักพักหนึ่งนะครับ ได้เวลาแล้วนะครับ ที่เราจะต้องทำการสุ่มเพชรกันแล้วนะครับ มาได้กี่เม็ดกัน ได้กี่เม็ดละ ได้กี่เม็ดละ ได้กี่เม็ดไหม โอเค มาเก็บ ได้ทั้งหมด ได้ยี่สิบเม็ดเลยเหรอเนี่ย โอ้ยเยอะมากๆนะ นั่นเดี๋ยวเราทำชุดเกราะดีกว่า เรามาทำชุดเกราะเพชรดีกว่าครับ เออ มาขอ ขอสติ๊กหน่อย เนี่ยทำไอ้เจ้าคาถาไดมอนด์นะครับ ทำดาบไดมอนด์แล้วก็ แล้วก็ทำพั่ว แล้วก็ ขวานแล้วก็คาถานะครับ คาถาไดมอนด์นะครับ มา อันนี้คือขั้นที่สามแล้วนะครับ คือขั้นแบบ เราสามารถตี เราสามารถ enchant คาถาได้ไหมครับ คือถ้ามัน enchant ได้ผม happy เลยครับ มา แล้วก็จัดการใส่เอิมลองมา อืม enchant ไม่ได้ เออ ก็มันเป็นของ mod นะ มันเป็น Data Pack นะ มันก็ enchant ไม่ได้อยู่แล้วว่ะ แต่ก็ระวังนะ เพราะว่าใช้มัน แต่ก็ไม่อยากจะใช้เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันทำมาจาก diamond นะ อีกหนึ่งเม็ดทำอะไรดีก็ไม่รู้ รู้เพียงแต่ว่าตอนนี้เราได้ชุดแบบทหารมัน ทหารสามเสริมศักดิ์แล้วนะครับ ทหารเสริมศักดิ์แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเรามาทำชุดเกราะไดมอนด์ที่โหดกว่านี้ดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลัง เข้าสู่นำโชเรากำลังเข้าสู่ยุคที่เราจะต้อง ขุดเหมืองแล้วนะครับ มา หยุดไปก่อนนะครับ